โอเค สวัสดีนะครับผมก็โอเคมาเจอกันอีกแล้วนะ อยู่ในเกม Outlast Part สองเอ้ยไม่ใช่ภาคสอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น part ห้าของเรานะเดี๋ยวเราไป continue กันต่อเลยดีกว่า ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับ part สามอาจจะเป็นเสียงผมบรรยายนะครับ ผมว่าผมไม่ได้เปิดไมค์นะครับ หรืออาจบางทีอาจจะไม่มีเสียงผมเลยก็ว่าได้ เดี๋ยว เดี๋ยว
This is before I found her hanging.
นี่ก่อนที่ฉันจะเจอ
Wake up.
hanging นี่เรา
Wake up.
ตื่นสิ ตื่นสิ
I'm still here.
ฉันอยู่ที่นี่ เปิดประตู เดี๋ยวก่อน อ้าวเฮีย มี ไม่ได้ครับ โอเค มาทางนี้ก่อน เปิดได้ ผมว่าผมหันเมาส์เร็วๆเนี่ยมัน หลายๆคนอาจจะมึนได้นะครับ ผมเลยพยายามจะไม่หันเมาส์แบบเร็วมากแล้วกัน หรือเปล่า <laughs>
The Hangman game.
เฮ้ย นี่มัน Hangman เกม Hangman
Lynn and Jess, the other half of us must be somewhere.
ลินกับเจส สิก้าเล่นเกมนี้ เจสสิก้าจะเอา Hangman ไปซ่อนสักที่ แล้วลินจะไปหา ประเด็นคือนายอยากให้เราเล่นเกมนี้เหรอ ว่าเมาส์ sensitivity มันเร็วไป โอเคดีขึ้น ผมไม่ได้ต้องการความเร็วขนาดนั้น ผมแค่ต้องการความ smooth ไม่ให้คนที่ดูมันปวดตา อ่ะล็อก โอเค อันนั้นมันทางที่เรามา แม่งมืดจริงๆ โอเคทางนี้แหละ มีเล่นเวฟนะ เล่นเวฟ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มีการเล่นเวฟเกิดขึ้นที่นี่ แต่ประเด็นที่เราต้องการคือไฟฉายตากบ เฮ้ย พุท trans อะไรวะเนี่ย transparency คืออะไรอะอ๋อ แผ่นนี้ทาบเข้าไป โปรเจคเตอร์เหรอ เฮียเลื่อนได้วะ ติดอะไรเอ่ย มันยังไม่พอดี เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อผมเห็นอะไรบางอย่าง อันนี้มันตัวซิกมาป่ะ อันนี้คือ G หารสอง หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองคูณซิกมา อันนี้ฟิสิกส์ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ซิกมาคือผลรวมนะครับ เมื่อกี้มันซิกมา F ป่ะ ถ้าซิกมา F ก็คือผลรวมแรงนะครับ ต้องวางให้มันพอดีกับไอ้นั่นอะ ยังไม่พอดี unforgivable เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วไปยังไงต่อ ล็อก โอ้ยอย่าสั่นสิ จะอ้วกเพราะกล้องสั่นนี่แหละ ไปไม่ได้ โอเค เริ่มเหนื่อยละ <sighs> เหี้ยเหนื่อย แล้วไงต่อ เปิดได้ไหมแจม มันต้องมีทางไปดิ แค่นี้ปะเออเนี่ยมันติดอะคือผมว่าเกมนี้เขาทำดีอย่างคือมันแบบว่าเวลาเราวิ่งมันไม่ใช่ว่าแบบวิ่งไปเลยเห็นไหมพี่เราจะวิ่งแบบจากช้าแล้วก็ไปเร็วเราซ่อนได้ครับแต่ไม่มีเหตุผลที่ต้องซ่อนแบตจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยโอเคอาจจะยังไม่จบกับห้องนี้ก็ได้มีอะไรแถวนี้หรือเปล่านะ
How the fuck do I get out of here?
ฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย Find a way out of here หาทางออกไปจากที่นี่แล้วจะออกไปยังไงก่อนวัยรุ่นเอลเดียพระเอกแม่งเริ่มบ่นเลยว่ากูทำอะไรที่นี่วะอะไอคนเล่นเล่นดีๆดิขอโทษครับพี่ผมก็งงเหมือนกันว่ามาให้กูไปทำอะไรเนี่ยโอ้ยจ้าแล้วไงต่อ unforgivable โอ้สั่นสั่นเฮียกองสั่นเปิดได้ยังประตูอะเปิดเพลงมาแต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะเนี่ยไปไหนครับซ่อนเปล่าวะ Nothing else Nothing else ไม่มีอะไรเลยอะไรประตูชิบหายต้องไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยแบตแม่งจะหมดไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ยปวดหัวยิ่งเล่นยิ่งปวดหัวปีนได้ป่าวะไม่ได้อ่า <laughs> เซฟเลยเหนื่อยไหมให้ไปงมทำไมตั้งนานไอ้ unforgivable หายอะไรเกี่ยวอะไรกับกูไหมเนี่ยอะไรคือยกโทษให้ไม่ได้กูไม่เข้าใจคือผมไม่เข้าใจอ่ะแบตมันก็จะหมดเป็นรอบที่สองแล้วเนี่ยอุ้ยทางออกสรุปไงกูออกได้ไปเนี่ย <laughs> ล็อกเอาแม่งล็อกล็อกล็อกมันล็อกลูกมันล็อกมันล็อกมันล็อกลูกมันล็อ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 กทำไงต่อล็อกแล้วทำไงต่อครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้หิวได้ไหมหิวไม่ได้โอเคเราต้องโอเควางแล้วก็ปีนเหี้ยพูดตกใจสัตว์อยู่ดีแม่งโผล่มาเฉยเลย
I'm back here. What the fuck?
ฉันกลับมาที่นี่
I was just here.
ฉันแค่อยู่ที่นี่ว่างงเหมือนกันเพื่อนเฮ้ยบูเป็นใครเนี่ยโอ้โอ้โหแม่งมันเลื้อยขา อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า What งงจัดอะ โอเคเช็คของ เราเหลือไฟฉายสาม บรรยากาศใช้ได้เลยอะ ไม่อยากจะนึกสภาพถ้าเกิดเอาลาทำเป็นหนังมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ดีโคตรๆแล้วผมว่า ถ้าคนทำหนังดีอะนะแต่ว่าคนทำหนังต้องเคยเล่นเกมเลยนะถ้าคนทำหนังไม่เคยเล่นก็ก็ออกมาเหี้ยเหมือนเดิมมันแหละ <laughs> โอเคทรงตัว save อีกหนึ่งที
Oh, Christ.
คริส
Okay, it's not that far.
มัน ไม่ไกล
This isn't so bad.
แล้วมันก็ไม่ได้แย่ แล้วมันมันบอกว่าโอ้เฮียสะพานนี่มันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้ไกลมันก็ไม่ได้แย่เฮ้ยอะไรอยู่ข้างใน จะรู้ไหมอะไรข้างในโอ้ยมาเอ้ยแมงปอ จะตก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 อย่าอย่าตกอย่าตกมาอย่าตกโอ้ โอ้เจ็บพอตัวครับ แต่น่าจะไม่ตาย <laughs> ใช่หรือเปล่าไม้เตะลูก เนี่ยเราถูกลากว่ะ มันเป็นเงาของ ก้อนเมฆเจ้ารักเด็ก เฮ้ยสโนโอ้เต็มหัวว่ะ เราเดินห้อยหัวอยู่ ไอ้นี่ใครอ่ะ ขอโทษ คำพูดของน็อตศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห แล้วไงต่ออ่ะ save ว่ะ จะคิดว่าจะทำให้ทางมันยาวขึ้นนะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะเสียงอะไรมันตึกตึกตึกอยู่หลังหูวะเนี่ย สไลด์ผ่านไปเลย เสียงคนร้องครับเมื่อกี้ กระดาษ โอเคเก็บไว้ค่อยอ่าน ในที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้นะนะเออ ไม่มีอะไรเลยขอจังๆสิอย่าไปท้าทายเดี๋ยวมันก็จัดให้หรอกพี่ เฮ้ย อะไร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 เฮียอะไร อะไรก๊อตอะไร ก๊อตอะไรครับ นั่นไง ขอจังๆ ไม่เห็นแต่จัดให้ทางเสียงเราต้องไปไงต่อวะเนี่ย อ๋อมุดผ่านไป ต้องมุดผ่านเข้าไปในหลืบไม้ แบตจะหมดอีกแล้ว ก็ยังไม่ต้องใช้กล้องนะ อันนี้อะไร
Oh, fuck.
โอ้บ้าเอ้ย
Some other way around.
น่าจะมีทางสักทางอยู่ที่เนี่ย ค่อยๆลงครับ โอ้ เจ็บพอตัว ฐานจะหมดแล้วเนี่ย เช็ค
I can still find my way to the mine.
เหลือสอง เฮ้ยนั่นใครวะน่ะ What the ขี้เหรอ เฮ้ยแม่งขี้เหี้ย ไม่เอาน่าโอ้โหไอพวกคนป่วยแน่เลย ล็อกแม่งไปใช้สวยครับคอทางประตูดีกว่า ไม่อยากไปเจอทางนู้นเอ้ยเมื่อกี้มือเอามือบิดลูกบิดอะไร เชี่ยอะไรเนี่ยกูมาอ้วกใส่ กูจะติดโรคไปเนี่ย ไม่มาอ้วกใส่เป็นคนป่วยที่ไม่มีหมอไงที่เนี่ย thank you เลย กระดาษ กูยาวมาก โอเคมาเวลาอ่านแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนเรามีอะไรบ้างเอ่ยนี่ไงอันนี้เรายังไม่ได้อ่าน ไปขึ้นมาไอเวนนี้เข้าใจผิดคำอวยพรของเขาสำหรับความเจ็บปวดและเหนื่อยที่จากไปและฉันทำลายเขาอย่าทำผิดพลาดหรือทำบาปของเขาพระเจ้าและศาสดาของพระองค์รักคุณนั่นแหละพวกบ้าคลั่งนับนับถือศาสดาผิดใช่ไหมศาสดาอะไรเงี้ย เอ้ยเหมือนเรายังไม่ได้อ่านอันหนึ่งเหรออันนี้เราอ่านเราไป โอเคนี่ยังไม่อ่าน chapter เก้าโอ้ยาวมากเอมาเรามาเริ่มกันเลยบทที่เก้าและพระหัตถ์ของพระเจ้าจับฉันไว้ที่รากอวัยวะภายในของฉันและเอาตะขอเกี่ยวที่กรามของฉันและดึงฉันออกจากกระดูกของไซอันอันที่ตายและ แล้วและอึของสุกรอุบดิแคนและในความมืดมิดภายนอกฉันกลายเป็นเหมือนเมฆที่ปกคลุมแผ่นดินและเห็นหลายสิ่งหลายอย่างฉันหันความคิดของฉันไปที่อดีตที่รกร้างซึ่งประวัติศาสตร์ของพระเจ้าควรเขียนไว้ฉันหันความคิดของฉันไปที่ผู้เผยพระวจนะผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกเฆี่ยนตีและถ่มน้ำลายลดราวกับเป็นขี้เรื้อนและในที่สุดพระเจ้าก็หันความคิดของฉันไปสู่อนาคตเกี่ยวกับภาระอันมืดมนและมหัศจรรย์ดาบของฉันที่คอของลูกผู้ต่อต้านพระคริสต์ลูกๆของฉันมาเลือดเมาเลือดของผู้ที่จะวางยาพิษพระวจนะของพระเจ้าและฉันบินไปเหมือนกาสี่ร้อยไมล์ What the heck ทางตะวันตกข้ามแผ่นดินของแฮฟสพายผู้บันทึกน้ำท่วมของโนอาห์เป็นงานของฮอกโกมาตาคืออะไรอ่ะผมผมผมไม่รู้เกี่ยวกับอันนี้อะไรพวกนี้เลยนะครับต้องขออภัยด้วยและนอกเหนือจากบาดแผลของโฮโคมาตะที่ทำให้ไซอันล้มเหลวพระเจ้าทรงตั้งข้าพเจ้าไว้บนภูเขาที่สูงมากพระเจ้าตรัสว่าจงปิดตาที่ไม่ได้เข้าสู่หนัดของท่านไว้เพื่อท่านจะได้เห็นอย่างแท้จริงฉันวางมือเหนือดวงตาที่ไร้ที่ติของฉันและพระเจ้าก็ทรงฉายภาพดังกล่าวลงในลูกตาที่แตกและมีเลือดของฉันขณะที่ผู้ชายปล่อยเมล็ดพืชเข้าไปในรอยแยกของหญิงสาวที่ผลิบานและพระองค์ตรัสกับข้าว่านี่คือวิหารของท่านและนี่คือประตูของท่านขนาดวัสดุและการใช้แรงงานของ Temple Gate ทำให้ฉันรู้และมือของผู้สร้างประตูวิหารปรากฏแก่ข้าพเจ้าทั้งใบหน้าและจิตใจของพวกเขาใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวแต่มือของพวกเขาเต็มใจและตาของพวกเขาจะได้เห็นสง่าราศีของแล้วก็ต่อไหมมีต่อไหมอ๋อของความอิสระที่กำลังจะของอิสระของพวกเขาจบแม่งเถื่อนชิบหายเลย กูเปิดอ่านแต่ละรอบเนี่ย ไม่ไหวเลยนะเอา ไอ้เหี้ยเข้าแต่ออกไม่ได้คือหมายความว่าไงวะเนี่ย เปิดนั่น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 แม่งแม่งจะหวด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 เห็นนะเว้ยเมื่อกี้นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเอาไปไงต่อพระเจ้าเลิฟความรักอะไรให้ทำอะไร อย่านะพวกเองอ่ะมีคนขวางประตูอยู่อ่ะปิดก่อนเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน ล็อกด้วย อุ้ยแม่งเอ้ยนอนอยู่ ผมไม่รบกวนคุณใช่ไหมโอเคเราควรไปที่ไหนต่อนี่ไงทางนี้เหรอ ทางนี้มันล็อกอะดิโอเคเดี๋ยวก่อนนะโอเครู้แล้วว่าต้องไปไม้เพื่อนแต่แล้วไงต่ออ๋อนี่ไงปีนตรงนี้ ค่อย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 ๆสไลด์ไปตรงนั้นเหมือนมีกองไฟครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่า สไลด์ลงมาเลยลุกลุกเร็วลุกเร็วโอเคเหมือนเป็นแคมป์ของคนป่วยก็ป่วยอะนะไม่มีหมอแล้วก็บวกกับพวกคนที่บ้าคลั่งแล้วก็
Oh, fuck me!
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
Found the skull of Christ.
มึงเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวอยู่ๆมายิงกันแบบนี้ได้ไงเนี่ยผมว่ามันจะไม่เห็นอยู่ๆแม่งมายิงธนูใส่กันเฉยเลยไม่เอาหน้าไม่เห็นลูก เดินไป วิ่ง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 ไม่รู้แต่กูวิ่งมาแล้วอ้าวไอ้เหี้ยล็อกล็อกล็อกไอ้เหี้ยล็อกล็อกแม่งล็อกแม่งล็อก มึงต้องการอะไรกับกูกูมาล็อกอย่าเพิ่งเหนื่อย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 โอ้เรียบร้อยตายไหมเนี่ยกูเดี๋ย ตายไหมกลัวตายเปล่า โอ้โห คือกูต้องไปทางไหนก่อนเพื่อนอ๋อนี่ไงเฮ้ยมีทางรอดก็ไม่บอก เอามึงไปดิเออ อ้าว ไอสัตว์บาทหลวงอะไรวะเนี่ย
Jess! Come back!
เจส กลับมาล็อกไม่ใช่ทางนี้ทางนี้เราไม่ได้อยู่ อย่างโดดเดี่ยวที่นี่เอ่อมีไฟฉายตากบไหมฮะอินเทอร์เน็ตใช้ได้เหรอไอ้ทุกโอ้ยขี้เกียจอ่านนะเฮีย มันปวดตาเอาตรงไอ้เจ้าตัวอักษรแบบนี้เปิดเข้าไปครับมีอะไรหรือเปล่าผมต้องการไฟฉายตากบอะเพราะว่าไฟฉายผมใกล้หมดแล้วแน่นอนโอเคในห้องไม่มีอะไรไฟฉายสวยไม่มีอะไรเช่นกันได้ยินเสียงคนเดินวัวต่อเหมือนกันเพื่อนกำลังจะพูดเลย อย่าไปอะไรวะเนี่ยฮะเพลงที่เราได้ยินตอนนั้นนี่ เพลงนี้อ้าวมาอยู่ที่ไหนเนี่ย เปลี่ยนทานก่อนตำโอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
No! No!
เฮ้ยออกไปเว้ย
Give him to us. Let us have him.
เอาแกเอามันมาให้ฉัน บ้าเอ้ย
Ah, praise God and his prophet now. Praise God.
เพสกอตอะไรวะ
Forgive me, Lord.
เดี๋ยวช่วยฉัน
Be sure.
ในหลอด แต่ฉันไม่แน่ใจ
Open his mouth, Nick.
เปิดปากมัน ไอ้เคียกูแดกเลือดโอ้ โหกูจะติดโรคจากมึงไหมเนี่ย
God, please, let him be one.
พระเจ้าได้โปรดปล่อยให้เขาเป็นพวกเรา โอ้โห ก็ไม่อยากจะคิดว่าไมล์มันจะเจ็บขนาดไหนอะเอาตรง โอ้โทษทีไมล์เอ้ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ตายไหมเนี่ย จบเลยไหมเกมอะ ตายแล้วแหละพระเอกเราไม่ไหวแล้ว อย่าปล่อยมันไปอีกเลยสงสารมัน อ้าวไม่ยังไม่ตายไหวเฮียยังอึดจัดอะ ทำอะไรเพื่อน โอ้ยกระชากกระชากเลยเหรอโอ้ยไม่อยากกดเลย กดให้ก็ได้เอามากดก็กดว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า เจ็บแทนโอ้ยไม้จะทำไมตอนนั้นทำแบบนี้รู้ไหมคนเล่นมันเจ็บแทนนะเนี่ยโหรู้สึกถึงฝ่ามือเราเลยอะเอาตรงๆ เถื่อนใช้ได้ว่ะ เฮีย
Oh, God.
โอ้กอดไป ต้องไปหาจากไหนล่ะเพื่อน จำได้ว่ามีอยู่ในกระเป๋าตั้งสามอัน
Gotta.
อ่ะเราไม่มีเฉยเลยอะตอนแรกมี โอ้โห แหม
Fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts.
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้โหมือมือเป็นรูเลยอะ แผลจะติดเชื้อไหมเนี่ย ติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดิดูจากตะปูที่ตอกแล้ว อ้าวกล้องแม่งก็หาย ขโมยกล้องไปอีก แล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ไม่อ๋อนี่ไงรอยเลือด คือพอไล่กล้องแล้วมันก็เหมือนไม่มีอะไรนำทางอ่ะนะ เราส่องส่องก่อนปีนได้วะ โอเค สงวนแรงไว้วิ่งครับ เช็คของ แบตเตอรี่หายหมดเหลือผ้าก๊อซหนึ่งอัน เยี่ยม ต้องมาทางนี้ว่ะ ค่อยๆลงไปเพื่อน ค่อยๆสิผ้าก๊อซมันเหลืออันเดียวแล้วอันนี้คือเราทำอะไรได้เนี่ย วิทาน มุดเข้าไปเอาทาน โอเคมันหันหลังอยู่ ปิดประตูเลยปิดเบาๆนั่นแหละแม่งไม่เหมือนภาคแรก แทบจะถีบประตูหัก ปิดซะแรงเลย <laughs> ภาคแรกนี่คือแบบโอ้โห ปิดเบาๆแบบนี้หน่อย โอเคปล่อยให้มันหาไป ส่วนเรา ไหนมีอะไรบ้างโอเค ไปใช้ตากบพักก๊อตสามสวย โอเคปีนครับตามรอยเลือดไป โอ้ ก็บอกแล้วอย่าโดดแรงไม้เพื่อน โอเค เดี๋ยวผมขอจบไว้ที่ part นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าโอ้ ค่อนข้างที่จะกดและปวดหัวเอามากๆงั้นขอพักไปหายใจก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค see you bye bye โชคดีไม่มีหนี้เจอกันเจอปืนสวัสดีครับ
Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go. We never settle 'cause we know it best. Here we go. Who gonna test? Leave you out of.